คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจขอพาคุณผู้ชมไปพบกับเบื้องหลังการทำงานอันหนักหน่วงของกองถ่ายละครเรื่องชมพู่แก้มแหม่ม
ผู้ชายคนนี้ อยากเป็นคนดีของเธอ
เอ
ไปเธอทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์
อ
ถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มอง
เออเออ
บอกใครไม่ได้ถึงนั้น
อ้ออ
คิดแล้วมันก็เศร้าใจ
เออเออ
แรงจะยืนจะลุกจะเดินไป
เฮ้ยตายตาย
ไปสุด ฟ้าไกล
นั่น
เป็นโบแดงแต่แรงในใจ
เอาเข้าไป
จ้องไว้ บอกใครไม่ได้
ยัง ไม่หยุด
ตอบว่าฝนตกพกบมันร้องเรียกคนบนฟ้า
ยังไม่จบ
แสงที่ใด เป็นได้แค่
ยังไม่หมด
เจ้าเป็นสาวเชียงใหม่
ยังไม่สิ้น
ช็อกโกแลต
เต็มที่ไปเลยค่ะน้อง
ว่าวันนี้กิน น้ำตาโอ้ยหัวใจผมดอกแตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตรถบ้านฉันจะไม่มองที่หัวใจเต้
ก็ค่ะ ถ้าใจรักการร้องเพลงขนาดนี้ เจว่าเลิกเล่นละครแล้วไปสมัครซีซ่าโครงการ2ดีกว่าค่ะก็ คุณผู้ชมคะในขณะที่โกติกำลังร้องเพลง อย่างหักโหมจนน่าเป็นห่วง พี่นกจริยาผู้จัดก็กำลังหักโหมอยู่กับงานในหน้าที่ของตนเช่นเดียวกัน ในการเฝ้าหน้าร้านส้มตำเนี่ยนะ ชิมส้มตำเนี่ยนะ
ตะลุยปลาร้าเร็วผมไม่เห็นไม่เห็นตามป้าเร็ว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 ตาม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 
สั่งส้มตำเนี่ยนะ